เย้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
เราอยู่ที่ไหน เชียงใหม่ไนท์
Night Safari ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถดู
อ้าวกวางไปไหนแล้ว
เรากำลังจะนั่งรถดูสัตว์ในฝั่งแรกนะครับ
สงสัยกวางไปนอนแล้วใช่ไหม ในบายกวางกับกวางไปนอน
เนี่ยขนาดแค่นั่งรถอยู่ยังมีกวางมาให้ดูเลยเนาะ
น้องวิน เดี๋ยวเวลาเราไปดูเราต้องทำเสียงยังไง
เงียบด้วยนะ
เพราะอะไร
เรา
เพราะว่ามันหลับ
มันหลับอยู่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถคันนี้ประมาณ 30 นาที แล้วเราจะไปดูโซนนักล่ากัน ตอนนี้เราเป็นโซนน่ารักก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกัน
จะมีเขาในเฉพาะเพศผู้เท่านั้นนะคะ
บ๊ายบาย
ทางด้านซ้ายมือก็จะอาศัยอยู่รวมๆกันเลยทั้ง
โอ้ยมันมองวินด้วย
4 สายพันธุ์ค่ะ นอกจากนี้แล้วเราก็จะมีกวางขนาดกลางอีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ว่ามีน้อยค่ะในสายพันธุ์นี้เป็นละองละมั่งนั่นเองนะคะคาดว่าน่าจะอยู่กันด้านในค่ะละองละมั่งนี้จัดให้เป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยเรานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่ตัวจะมีจุดสีขาวตามลำตัวนี้จะเป็นกวางชิกะค่ะ กวางชิกะจะกระจายพันธุ์ได้ดีนะคะ ก็เลยทำให้เรามีสู้กันสู้กันนี่เลยค่ะทางด้านขวามือ ในเพศผู้นะคะ จริงๆ ถ้าโตเต็มวัยในเพศผู้สูงราวๆ 2 เมตร จะมีกล้ามด้วยค่ะ เพศผู้จะมีขนสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ส่วนเพศเมียจะมีขนสีฟ้าแก้มเทานั่นเองค่ะจริงๆคาดว่าน่าจะเล่นกันอยู่นะคะทางด้านขวามือตามภาษาผู้ชายซนนะคะทางด้านขวามือค่ะอันนี้เราไปตามหาลูกของจิงโจ้กันดีกว่านะตัวเล็กๆค่ะ จิงโจ้ในเพศเมียตั้งท้องไม่นานเลยนะคะ เพียงแค่เดือนครึ่ง หรือประมาณ 33 วันเท่านั้นเอง นี่เลยค่ะหลับตัวยีราฟเป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวที่ใหญ่และสูงที่สุดในโลกเลยนะคะ เมื่อโตเต็มวัยแล้วนี้ค่ะ พวกเขานี่ก็สามารถสูงได้ประมาณ
นั่นน่ะสิ
6 เมตรเลยด้วยนะด้านซ้ายมือค่ะในหนึ่งวันยีราฟหลับไม่นานเลยค่ะ
ยืนนอนเฉยๆเหรอ
ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองนะคะ นี่คือทั้งวันค่ะนอนเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นยีราฟที่อยู่ในสถานเพาะเลี้ยงก็จะนอนนานหน่อยค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นเองซ้ายมือเจอกับนกกระจอกเทศแล้วก็มีม้าลายวิ่งมาด้วยนะคะ อีก 2 ตัวค่ะ อยู่กันอยู่ตรงนี้กันหมดเลยทางด้านซ้ายมือนะคะเล่นกันแล้วเล่นกันอีกค่ะเล่นกันอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะด้านในก็จะมีนกฝึกให้เชื่องได้ง่ายนะคะ ค่อนข้างจะฉลาดเลยทีเดียวในทั้งเพศผู้และเพศเมียขอบคุณค่ะนี่เลยเป็นเพศเมียนะคะสำหรับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจะมีเพศเมียอยู่ถึง 5 เชือกด้วยกันค่ะจริงๆอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในนะคะ
วิ่งไฮยีน่า หน้าตาดุดันมาก ขึ้นดอยมาอีกนิดนึงขวามือนี่เป็นหมู่บ้านมาไซจำลองนะครับ พื้นเมืองอยู่แถวเคนยาเนี่ยถ้าจับมาตัวตัวกันนะ นี่มันกินอะไรอยู่เนี่ยกินหญ้าหรือเปล่า อาจจะไม่สบายเหมือนแมวนะมันก็กินหญ้าได้เหมือนกันถ้ามันไม่สบายถ้ามันรู้สึกว่า ท้องอาจจะปั่นป่วนนิดนึง นี่เสือโคร่งเบงกอลนะ แม้แต่ช้างลูกช้างหลงไป
เมียว
เสือมัน ขอโทษ ต้องขออภัยเลย ไมค์ช็อตเล็กน้อย
เสือร้องเหมียวเหมียวไหมลูก
ช้างหลงมานี่ช้างเล็กๆหลงมานี่เสือมันจับกินได้เลย
อืม
จันว่าจะชอบเดินแบบนางแบบเลยค่ะ และนี่คือการป้อนอาหารแบบใกล้ชิดค่ะ เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ากรงเล็บของสิงโตมีความยาวสูงสุดถึง 4 นิ้ว เล็บของสิงโตนั้นจะคล้ายกับเอ็น สามารถหดซ่อนไว้ใต้ผิวหนังเมื่อไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อหรือออกแรงนั่นเองค่ะ ภาวะผิวด่างเช่นเดียวกับเสือโคร่งขาวนั่นเองค่ะ และนี่คือการโชว์สรีระร่างกายของสตาร์ค่ะ ความสูงอยู่ที่ 2.5 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าการที่สิงโตกลุ่มนี้มีสีขาวเกิดจากยีนที่ตกทอดจากยุคน้ำแข็งค่ะ สิงโตยังมีการแพร่กระจายในทวีปเอเชียและยุโรปอีกด้วย สิงโตที่มีขนสีขาวสามารถปรับตัวได้ดีในหาเหยื่อโดยวิธีการซุ่มรอและค่อยๆย่องเข้าไปหาเหยื่อทางด้านหลังหรือทางด้านข้าง เมื่อในจังหวะและระยะที่เหมาะสมจะกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็วค่ะ และมักจะลากเหยื่อไปที่ลับตาหลังจากที่กินอาหารเสร็จแล้วหากเหยื่อยังเหลืออยู่มันมักจะอยู่ไม่ไกลจากเหยื่อมากนักค่ะ บางครั้งเจ้ากิ่งไม้ใบไม้มาอำพรางเหยื่ออีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอจัดระเบียบกันก่อนเลยค่ะเพื่อความปลอดภัย และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วค่ะกะโหลกศีรษะของเสือมีรูปทรงที่อ้วนและโค้งมนเพื่อรับขากรรไกรอันทรงพลังค่ะกล้ามเนื้อจะติดกับสันกระดูกที่วางอยู่บนหัวกะโหลกที่เรียกว่าสันธาตุค่ะ อีกสักรอบค่ะยาย่า แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เสือสิงโตและเจ้าหน้าที่ของเราด้วยค่ะ ทางไทยก็โชว์ขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ลงไหมเนี่ย เฮ้ยหนาว ไม่เอาดีกว่า ค่อยๆแตะ
เสือจากัวเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับแมว
โอ้
มีขนาดใหญ่รองจากเสือโคร่ง ลักษณะของมันจะมีจุดสีดำทั่วลำตัว มีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ 10-15 ปี ชอบเล่นน้ำและว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว เสือจากัวปีนต้นไม้ได้เก่งไม่แพ้เสือโคร่ง ส่วนใหญ่จะอาศัยใกล้แหล่งน้ำ ชอบกินปลา จระเข้ขนาดเล็ก และกวางเป็นอาหาร
虎俗称老虎，是哺乳网中的豹属的四种大型猫科动物中体型最大的一种，是亚洲的特有种类。原产地主要是东北亚和东南亚。虎是种高度进化的猎食动物，也是自然界生态中不可或缺的一环。成年虎的身长可达4公尺，重达300公斤。在它庞大的体型与有力肌肉之外，它们最显著的特征就是在白色到橘红色的毛皮上。